พระคาถาท้าวเวสสุวรรณฉบับหลวงปู่หงษ์ พรหมปัญโญ เปิดประตูขุมทรัพย์ เสริมดวงโชคลาภ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เวสสะภุสะ นะมะพะทะ จะพะกะสะ นะเมติ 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 เวสสะภุสะนะมะพะทะ จะพะกะสะนะเมติ ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ